สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชม หรือวัดเทพชัยมงคลนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอหวยกับไม้พายกันนะท่านผู้ชมเนาะ FC หลายๆท่านก็อยากรู้ หวยตรงไม้พายนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับไม้พายนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูในถังนี้ก่อนนะท่านผู้ชม อาจจะเป็นตัวเลขที่ ท่านผู้ชมอาจจะสนใจก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะมองเห็นตัวเลขด้านล่างไหมท่านผู้ชม51นะท่านผู้ชมนะออกไปแล้วเนาะ04ออกงวดที่แล้วนะท่านผู้ชม เหลืออยู่1ชุดนะท่านผู้ชมเนาะก็คือ89นะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วย ในงวดวันที่16พฤศจิกายน2563นะท่านผู้ชม ถังนี้อาจจะเป็นถังนำโชคก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมตัวเลข51ออกไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ04ออกไปแล้ว เหลือ1คู่นะท่านผู้ชมเนาะ89ที่ยังไม่ออกนะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับในงวดนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะครับกับไม้พายนะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดมินมานะครับ วันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ ที่วัดเนาะไม่มีใครเลยสักคนนะท่านผู้ชมที่จะมาที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนั้นเป็นกระแสนะท่านผู้ชมก็มีคนมาเยอะแยะเนาะแต่ตอนนี้ก็เงียบเหงานะท่านผู้ชม ก็ ขอให้แม่นางผีเรือล่มเนาะทั้ง5องค์เนาะ5ท่านเนาะ วันนี้ทางแอดมินก็เข้ามาขอตัวเลขนะครับ ก็ขอให้ดลจิตดลใจดลบันดาลให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ เพื่อแฟนช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับ ก็มาติดตามด้วยกันนะครับทางช่องคนส่องเลขนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ทางช่องคนส่องเลข รวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชม จะมาส่องกับไม้พายนะครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้เนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมแคปหน้าจอ หรือเข้ามาคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะท่านผู้ชม ค่อยๆส่องไปด้วยกันนะครับ เห็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาทางช่องคนส่องเลขด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้กับทางแอดมินนะครับท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวนะครับส่วนลูกชายก็ไปเข้าค่ายรอดอนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตรูปนะครับ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ช่วยดลจิตดลใจเปิดโชคเปิดลาภ เปิดทางเปิดหูเปิดตาให้เห็นด้วยนะครับเห็นตัวเลขชัดเจนเนาะ เพื่อแฟนช่องคนส่องเลขเนาะเขาจะได้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง ไว้ใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ช่วยดลจิตดลใจให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับขอ2ตัวตรงๆนะงวดนี้เนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ฝนลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะครับข้างนอกเนาะตอนนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตมองดูให้ชัดเจนก่อนนะครับ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ไม่5ก็9นะครับตรงนี้เนาะ นี่นะท่านผู้ชมเลข9ไม่9ก็5นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ984นะท่านผู้ชมเนี่ยมองเห็น3ตัวนะท่านผู้ชม984นะครับท่านผู้ชมเนาะ9889นะท่านผู้ชม8448เนาะ ก็จะเป็น4994ก็ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ไม่9ก็5นะครับท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ นี่นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม9889เนาะ8448หรือจะเป็น4994ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้ หรือจะเป็นเลข5ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ บางทีเหมือน5บางทีเหมือน9นะท่านผู้ชม5445นะท่านผู้ชมเนาะถ้าเป็นเลข5เนาะหรือจะเป็น5885ก็ได้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมครับตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นชัดเจนหรือเปล่าท่านผู้ชม ตัวเลขที่มองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ849นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น984ก็ได้เนาะ หรือจะเป็น584ก็ได้นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะจับตัวเลขไขว้กันนะครับท่านผู้ชม9889นะครับท่านผู้ชม8448เนาะหรือจะเป็น9449นะครับท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูจุดอื่นกันต่อนะท่านผู้ชมเผื่อเห็นตัวเลข จากจุดอื่นนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวรูปก่อนนะ สาธุขอให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนนะครับสองตัวตรงๆเด้องวดนี้เนาะ มองดูส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะเผื่อเรามีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมไม่เห็นเห็นไม่เหมือนกันก็มีนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ตัวเลขขึ้นตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นอยู่2จุดนะท่านผู้ชมเนาะนี่จุดหนึ่งคือตรงนี้นะท่านผู้ชม ที่ทางแอดมินกำลังรูปอยู่ก็ขึ้นตัวเลขนะท่านผู้ชมเห็นเลข8แล้วนะครับตรงนี้เนาะเลข8เนาะ เห็นเหมือนกันไหมครับตรงนี้เลข8เนาะ8อะไรท่านผู้ชมตรงนี้ ตัวเลขขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม ถ้าเห็นเหมือนกันก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เอาแคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะท่านผู้ชมเนาะส่วนแอดมินจะมองเห็น เป็นเลข8นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะเลข8ที่ปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชม8เนาะตรงนี้9นะท่านผู้ชม 8998นะท่านผู้ชมนะที่แอดมินมองเห็นเนาะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชมอันนี้เลข8เนาะอันนี้เลข9นะท่านผู้ชม8998นะครับอย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม หรือมองเห็นแตกต่างกับแอดมินก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชม แต่แอดมินจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวไหนอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชม เราอยู่กับไม้พายเรือลำที่1นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินมองเห็นเลข9889นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเลข9นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะปลายมือแอดมินเนาะนี่คือหัวเลข9นะท่านผู้ชมลงมาอย่างนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเลข8นะท่านผู้ชมเนาะ9889นะท่านผู้ชมมองเห็นชัดเจนเนาะตรงนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชม อ่ะเราจะมองให้มุมไกลๆนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหม ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะส่วนแอดมินก็จะมองเห็นเลข9889นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้หรือจะคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่มาเป็น FC ช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่แอดมินมองเห็นเป็นเลข9889นะท่านผู้ชมเนาะ2ตัวตรงๆสวยๆนะท่านผู้ชม นี่คือเรือลำที่1นะท่านผู้ชมเนาะ ที่เรากำลังถ่ายทำในขณะนี้นะท่านผู้ชม ส่วนชุดเนาะแม่ ชุดสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะที่เขาซื้อมาฝากแม่ผีเรือล่มกันนะท่านผู้ชม ใครมองเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะนี่คือเรือลำที่1นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขกับเรือลำที่1ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะซูมเข้าไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ส่วนฝั่งนู้นเป็นเรือลำที่2นะท่านผู้ชมเนาะที่เรามองเห็นเนาะ เรือลำที่2ก็อย่าลืมเข้าไปดูในช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินขอไว้ให้แล้วนะท่านผู้ชม ส่วนเรือลำที่1นะครับท่านผู้ชมก็เข้ามาดูในช่อง คนส่องเลขนะครับซึ่งเป็นช่องที่เราถ่ายทำในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดมินจะซูมเข้าไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับไม้พายนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แบ่งปันโชคลาภกันนะท่านผู้ชม แอดมินจะมองเห็นเลข9889นะท่านผู้ชมเนาะซึ่งอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมตรงนี้เนาะตรงปลายมือเลยนะท่านผู้ชมนี่คือหัวเลข9นะท่านผู้ชมนี่เนาะ ตรงนี้เลข8นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม9889นะท่านผู้ชม สวยๆนะครับ9889เนาะเลยเห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ มองไปแอดมินก็จะมองเห็นเลข8998นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยถ้ามองเห็นแตกต่างกับแอดมินนะท่านผู้ชม นี่คือไม้พายนะครับจากเรือลำที่1นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมเห็นแตกต่างหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชม โดนฝนแล้วรู้สึกปวดหัวนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินเนาะ ก็วันนั้นเดินทางไปที่วัดไผ่พัฒนานะท่านผู้ชมกลับมาก็เป็นไข้เนาะ ก็มานอนซมเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาตามต่อที่วัดผีเรือล่มกับไม้พายนะท่านผู้ชมเนาะเพราะ FC บางท่านเขาก็อยากเห็นไม้พายเนาะท่านผู้ชมกับตัวเลขเนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหรือแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมเห็นตัวเลขตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม วันนี้ก็เจอฝนนะท่านผู้ชมเนาะก็แอดมินก็รู้สึกปวดหัวเนาะ แต่เพื่อแฟนช่องเนาะแอดมินก็ ไปทุกที่นะท่านผู้ชม ถ้ากลับถึงบ้านก็คงจะกินยานอนนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า รู้สึกปวดหัวนะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดติดตามช่องคนส่องเลขด้วยนะครับท่านผู้ชมรวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะ ซึ่งแอดมินก็ทำ2ช่องนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ นี่นะครับไม้พายเนาะ กับเรือลำที่1นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะแคปหน้าจอเห็นตัวเลขตัวไหน แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะแต่แอดมินจะ ถ่ายขึ้นไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม อาจจะมืดๆนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแสงสว่างอาจจะไม่พอนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้คงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ